สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ ด้วยริบบิ้น2แบบค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2แล้วก็ตา TW เป็นลายจุดนะคะ เบอร์2เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว100เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ ที่ความยาว35เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะ สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3นี่นะคะ เส้นที่4นะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8นะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง8เส้นนะ กดๆจับๆให้กระชับนะคะ ได้เป็นฐาน8ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3แบบนี้นะคะ เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ นี่นะคะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ เส้นที่4ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นนะคะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะแบบนี้จับริบบิ้นโค้งมาต่อเลยนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเส้นที่3จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาในแบบนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะมาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ นี่นะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะนี่นะ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่นะ ให้เท่ากันหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้ง8คู่8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้เท่ากันหมดแล้วนะคะ ทั้ง8คู่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนนี่นะ มาสานก่อนนะคะ เราจะสานเป็นคู่นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็พับกลับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ นี่นะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะคะ ตรงเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้น8คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เหมือนกันทั้ง8คู่8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับออริบินคู่ที่1ขึ้นมา ทับด้วยคู่ที่2 คู่ที่2ทับด้วยคู่ที่3 คู่ที่3ทับด้วยคู่ที่4 คู่ที่4ทับด้วยคู่ที่5แล้วก็คู่ที่5ทับด้วยคู่ที่6 คู่ที่6ทับด้วยคู่ที่7แล้วก็คู่ที่7จะทับด้วยคู่ที่8แบบนี้นะคะ เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมาเป็นคู่ในลักษณะนี้นะคะ ทั้ง8คู่เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะรวบมารวมกันนะคะ จับหมุนให้เป็นเกสรนะ เราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะ นี่นะ หมุนมาเลย แบบนี้นะคะ ชน1รอบแล้วนะ ทีนี้เราก็จะจับริบบิ้นออกมานะคะ ตัวเส้นลายจุดนี้นะคะ พาดไปก่อนนะ เอาริบบิ้นเส้นสีพื้นนี่นะคะ สีโอรสนี่นะ จับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ลอดผ่านมา3ช่องเลยนะคะ 1 2 3 แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ จับเอาตัวริบบิ้นเส้นลายจุดมาสานนะคะ ทีนี้จับริบบิ้นลงมาตรงๆ แล้วเสียบลงไปตรงหน้าเส้นสีพื้นนี่นะคะ สีโอรสนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ให้กลีบขึ้นมานิดนึงนะคะ จับตัวริบบิ้นด้วยนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นสีพื้นนะคะ มาสานก่อน จับริบบิ้นพับเอียงมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะ นี่นะคะ ลอดผ่านมา3เส้นเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ กลีบตัวนี้จะขึ้นมาอยู่บนกลีบสีเขียวนี้นิดนึงนะคะ ที่เป็นลายจุดนี่นะ นี่นะคะ จับกลีบไปพร้อมเลย ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นลงมาตรงๆนะคะ ตัวลายจุดเราจะจับมาตรงๆ แล้วก็เสียบบนหน้าเส้นนี้เลยนะคะ สีพื้นนี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ด้านบนเส้นสีพื้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ริบบิ้นจะยับนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยดึงลงมา จะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำสลับกันแบบนี้นะคะ เหมือนกันทั้ง8คู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาจับกลีบให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะกลีบจะพองขึ้นมานิดนึงนะคะ ทั้ง8กลีบ8เส้นเลยนะ ทั้งริบบิ้นตัวสีเขียวด้วยนะคะจับให้เข้าที่สวยงามเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะนี่นะคะใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะ ให้ริบบิ้นลงมาด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ8คู่เลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาแบบนี้นะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8คู่เลยนะคะ8เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบงามตาสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ